ค่ะวันพ่อก็รักพ่อที่สุดในโลกนะคะ
อยากบอกพ่อว่ารักพ่อมาก
หนูรักพ่อมากค่ะ
ค่ะหนูรักพ่อนะคะ
รักพ่อมากนะคะ
รักพ่อนะครับ
รักพ่อค่ะ
รักพ่อค่ะ
รักคุณพ่อมากค่ะคุณพ่อเป็นดวงใจเดียวของแพรวเลยนะคะ
เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทาง
พ่อนะคะก็คือผู้ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะรู้สึกรักและก็ผูกพันคุณพ่อค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะบอกคุณพ่อว่ารักพ่อมากค่ะ
ขอบคุณที่ให้ชีวิตให้ความรักแล้วก็ให้ทุกๆอย่างกับลูกแล้วก็อยากบอกพ่อว่าต่อไปลูกจะทำความฝันของลูกให้เป็นจริงแล้วก็จะเป็นคนดีของพ่อและสังคมค่ะ
ขอให้ทุกคนนะคะเป็นลูกที่ดีนะคะโดยการตั้งใจเรียนนะคะและก็เป็นคนดีของสังคม
5 ธันวาปีนี้นะครับผมขอให้ในหลวงของปวงชนชาวไทยนะครับผมมีพระชนมายุนะครับยิ่งยืนนานนะครับ
ช่วยกันทำความดีถวายในหลวงนะคะเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลนะคะและอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนทำตามพระราชดำรัสของพระองค์ท่านด้วยค่ะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ก็อยากให้ลูกๆทุกคน รักและดูแลเอาใจใส่คุณพ่อนะคะในวันที่ยังมีท่านอยู่ข้างๆนะคะ ก่อนที่จะสายไปนะคะ
ขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะทั้งเป็นทั้งฮีโร่นะคะแล้วก็ช่วยปกป้องดูแลหนูมาตลอด
ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้อง จะพร้อมกันได้ไหม
พอถึงวันพ่อนี่ก็อาจจะมีพิเศษขึ้นมานิดนึงก็ตื่นขึ้นมาทำบุญตักบาตรนะคะแล้วก็ชวนท่านมาทำบุญตักบาตรด้วยกัน
ก็อยากจะให้พ่อมีความสุขนะคะคิดถึงใดก็สมปรารถนาและเป็นที่รักของลูกๆแบบนี้ไปนานๆนะคะ
ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่กับพ่อนะครับ แต่ว่าผมก็รักพ่อ
ค่ะด้วยเป็นปีมหามงคลแห่งชาติด้วย ยังไงก็ทำดีเพื่อพ่อกันนะคะ
อยากจะบอกพ่อว่าเหนื่อยนะก็พักบ้างนะคะ
รักพ่อมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนดูแลท่านให้ดีๆนะคะ
อยากให้ช่วยๆกันดูแลท่านมากๆนะคะ
ขอบคุณพ่อที่ให้สิ่งดีๆกับลูกคนนี้เสมอ เชื่อว่าพ่อของทุกคนก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันค่ะ
ส่วนตัวของดิฉันเองก็คือพ่อเสียไปแล้ว ก็คืออยากฝากสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ยังมีพ่อนะคะ อยากให้ทำดีแล้วก็บอกรักทุกวัน
เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน
ผมมีพ่อสองคนครับ คนหนึ่งก็คือพ่อบังเกิดเกล้าพ่อผมเอง แล้วก็อีกคนก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันพ่อนี้ผมอยากขอให้ทั้งสองท่าน มีความสุขครับ
และอีกหนึ่งท่าน ที่เราทุกคน ไม่มีวันลืม แล้วก็อยู่ในใจของคนไทย 65 ล้านคนทั่วประเทศ นั่นก็คือในหลวง พระองค์เป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ เป็นพ่อของแผ่นดิน เป็นพ่อของเราทุกคน ในปีนี้ในวาระครบ 85 พรรษาของพระองค์ พวกเราในฐานะลูก หลาน ขอถวายพระพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้พระองค์มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคนไทยตลอดไปค่ะ